สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะครับ จากหลังจากที่ไม่ได้กลับมา นานนานนะฮะเพราะว่า อยู่ร้านตลอดนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีเด็กมาด้วยเห็นไหม นี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวดูว่าพวกโอชินะครับ เห็นน้องแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
กลัวอะไร
ดึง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 นะ
เห็นแล้วโอซี่เห็นแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้วใครมาแล้วใครมาแล้วสวัสดีเด็กๆสวัสดีจ้าฝนไม่ตกเหรอลูกทำไมเปื้อนจังเลย โอ
ไปเล่นขี้ตมมาใช่ไหมเราอะ
้เต็มหมดเลยเต็มหมดเลยเดี๋ยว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 
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
กลัวทำไมโอ้ ไปไหน มาดิ กลัวทำไม เร็วๆมาหาเด็กๆถอยถอยเด็กๆถอยถอย ถอยกันถอยกัน เออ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 ปั้นปั้นปั้นเออเออเจ็บงูแล้วไม่ได้มานานเออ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  เออเออเออหยุดก่อนหยุดก่อนเออเออโอ้โหเจ็บว่ะ เจ็บโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอชิ มาเร็วมาเร็วปิดประตูรถแล้ว เออ บัว ขับบ้าน เออเออรัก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 ลูกรักโอ้ เอาเอาทำไมใครมาใครมาไปดูดิ ไปเร็ว นี่ไง ไม่กล้าเหรอ ไม่กลัวทำไมดูน้องบอกว่าเข้ามาแม่เข้ามาแม่ ให้เข้ามาเล่นน้ำเนี่ย โอ้คิดถึงคิดถึงลูกคิดถึงคิดถึงคิดถึงเออคิดถึงคิดถึงลูกคิดถึง คิดถึงมาดิมาดิทีพีอยู่ข้างในนะไม่มาเหรอ เร็วเร็วเร็ว ทำอะไรอยู่ลูกโอ้กินกล้วยเหรอโอ้ เร็ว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  เร็วเข้ามาเร็ว โอ้ดูเด็กๆไม่ได้กินกันนาน วันนี้มาหาตั้งนานนะอะไรไอ้ไอ้ไอ้โนลิ ไอ้โน กล้องยังหลุดมือเลยเมื่อกี้ ไอ้โน กล้องหลุดมือเลย ไปหาดิเฮ้ยสวัสดีค่ะ เฮ้ยใครว่าเด็กหน่อยเด็กหน่อยว่าจากใครวะเฮ้ยให้เล่นน้ำเดียวตัวนี้หน่อยนึงเว้ยให้เล่นน้ำเดียว ให้เล่นน้ำเดียวให้ว่าตัวนี้หน่อยนี่ฮะเฮ้ยตัวนี้หน่อยมาจากใครวะโอ้ยโนโนโนเจ็บเจ็บเจ็บ อู้อีโนเจ็บมากเลย สภาพเสื้อ อะไรครับปั้นใครมาใครมาวะ
เอาเดินไปสิ
ก็ตัวไหนแท้ ก็ตัวนี้หน่อยนะ
ไปเดิน
มาเร็ว
เดินเลย
มาเร็ว เร็ว เร็ว
อะไรมันโดน
อยากเล่น แม่ปั้นก็แม่ปั้นก็อยากเล่นด้วย อ้าวเจ็บมากเลยเล็บมันยาวพี่ฟ้าไม่ตัดเล็บให้เนี่ยใช่ไหมพี่ฟ้าไม่ตัดเล็บให้ใช่ไหมบู
น้องโน
โนโน
น้องโนไง
ให้ตาย เอาไปไว้ในเก๊ะเลยมันเป็นประกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอกสารสำคัญแม่เอาไปไว้ในเก๊ะไอ้ตรงเก๊ะข้างนอกไง
เดี๋ยวแม่ไปเอาไป
เออแม่เอาไปเองนะ
แล้วมันดมตูดไม่ได้ล้างตูดหรือเปล่าวะ
โอเค ดูพี่พีชอยู่นู่นพี่พีชอยู่นู่น
นั่นไงพี่พีทวิ่งไปหาพี่พีทเลย
ไป ช่วยหนูด้วย
เร็วๆมันถือแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปหาพี่พีทเลย
บู ไปละ
เฮ้ยเด็กน้อยมาจากไสวะเฮ้ยเด็กน้อยตัวนี้น้อยมาจากไสวะเนี่ยอยากกัดมึงเดียว เอ้ยเอ้ย มันมาใส่แล้วเอ้ยเด็กน้อยมาเอ้ยตาไปใส่มาวะ
เออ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 อีโนมันอีโน โทรศัพท์จะหลุดมือเด้อ ไม่ไหวเลย โอ้ทุกคนก็ล่วง มามามาไปเล่นไหนนะ ตะกี้ ไม่ร้อนเหรอลูก ไปละ
เฮ้ยเด็กน้อยมาจากใส่วะเด็กน้อยน้อยนี่เฮ้ยดมตูดมันกันนะ เฮ้ยตูดมันอยู่ใส่วะ ดมตูดมันกัน เฮ้ยตูดมันอยู่ใส่วะมันเป็นตูดเลย
เอาก็เห็นตัวจริงแล้วล่ะทีนี้นะ
เอ้ ยเอ้ยเหม็นเลยให้เจ้านะจับน้องเดีย
เอาก็ตัวเองอยากเห็นตัวจริงเขาเนาะ
นี่นี่เอามือมาจับอันนี้อันนี้ลักกี้ลักกี้จับมือนี่นี่จับจับหัวมันลูกมันจับหัวมันมันอยากให้จับหัว
จับหัวมันดิ จับหัวมันดิ ได้ไงได้ไง
อ่ามันอยากให้จับหัวเห็นไหม
จะกลัวอะไรได้ไงอ้วกพี่มาแล้วได้ไงอ้วกพี่นะ
นั่นน่ะโอชิ
ได้ไงจับหัวเขาแบบนี้
โอชิ อ่ะดีเลยโอชิ
ตัวนี้นะ ดูตัวนี้มันใจดีตัวนี้นะได้ไง
เจะบูเนี่ยอยากให้จับหัวเนี่ยเห็นไหมมันไม่กอดด้วย
มันอยากให้จับหัวเห็นไหมน่ะ
นี่ไอตัวหลายมันมาแล้วตัวหลายมาแล้วเฮ้ยไอ้ตัวร้ายไอ้ตัวร้ายไอ้ตัวร้ายมาเลยไอ้ตัวร้ายตัวร้าย ตัวร้ายตัวร้าย ตัวร้ายมากเลย ไปแล้ว บูคิดถึงจ้าบู เดี๋ยว อันนี้ก็กลับมาเอาปลาครับผมทุกคน เดี๋ยวเราเอาปลาแล้วเราก็จะกลับแล้ว ได้มาเล่นกับเด็กๆนิดนึงเขายังดีครับ เล่น เก็บ เป็นไงเป็นไง ไม่ได้มาเจอกับเด็กๆกับคนล่วงกันหมดทุกตัวแล้วครับผมทุกคน เก็บคลิปเล็กๆน้อยๆครับมาฝากกันครับผม นี่ก็ไม่ได้กลับมาหาเนาะลักกี้เนาะคิดถึงตาเหรอ เดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวตาจะหาโอกาสมาเล่นมานอนด้วยนะลูกนะ ตายังไม่ได้มานอนเลยเลยตาติดแต่ลูกค้าตอนเย็นนะ เด็กยังสบายดีกันทุกตัวนะครับผมไม่ได้อัพอัพคลิปนะครับ อ่ะละเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมอาจจะสั้นๆหน่อยเพราะต้องเอาปลาแล้วก็กลับไปร้านครับมารับปลาแซลมอนนะครับแม่ปั้น ค่ะคิดถึงค่ะคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวเจอกัน นะครับผม